วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความรักว่าเพชรแต่ละทรงนั้นให้ความหมายในแง่มุมของความรักแตกต่างและมีนิยามกันอย่างใดบ้างครับ อันดับแรกเลยนะครับที่ทุกคนต้องนึกถึงคือเพชรหัวใจหรือ heart shape นี่เองความหมายนั้นเป็นรักที่บริสุทธิ์เป็นรักที่หวานชื่นกล้ารักกล้าแสดงออกและพร้อมที่จะมี together มีเรื่องราวไปด้วยกัน ต่อไปเป็นเพชรทรงไข่ oval shape รักที่สมดุลและเราจะเติบโตไปด้วยกันเหมาะกับคู่รักนะครับที่พร้อมจะปรับความเข้าใจกันพัฒนาความรักเพื่อความสัมพันธ์ต่อไปในระยะยาว เพชร pear shape หรือเพชรทรงหยดน้ำอันนี้สื่อความหมายถึงรักอันลึกซึ้งเปรียบไปก็เหมือนกับน้ำตาแห่งความปิติดีใจนะครับเพชรทรงกลมหรือ round brilliant อันนี้ยอดนิยมอยู่แล้ว ก็สื่อความหมายว่าเป็นรักที่มั่นคงอมตะนิรันดร์กาลต่อไปเป็นเพชรเหลี่ยม emerald cut เป็นรักแบบผู้ใหญ่ชัดเจนโปร่งใสไม่เสแสร้งเป็นตัวแทนความรักที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ต่อกัน ต่อไปเป็นเพชรทรงมาคีนะครับเพชรทรงนี้จะสื่อถึงรักที่มีแรงปรารถนาที่เราจะมีฝันร่วมกันทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน เพชรเหลี่ยม princess นะครับสื่อถึงความหมายพลังรักการที่ฉันมีเธอในชีวิตคู่ เธอคือแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ และเราจะมีพลังก้าวเดินไปด้วยกันต่อไปตราบนานแสนนาน เมื่อเรารู้ความหมายความรักของเพชรแต่ละทรงแล้ว คราวนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ซื้อแล้วนะครับว่าจะจัดเพชรแบบไหนเป็นของขวัญให้แด่คนที่คุณรัก